แม่ง
ไข่มดแดง
ไอ้มดแดง
มดแดงไข่
มดแดงมดแดงไข่เอาใส่ไข่
เออนี่มีหอดแม่เป้ง
ใส่ไข่มัน
กันนั่นได้ไข่
ฮะ
กันนี่ได้ไข่
นี่ไข่
แมน
ไข่มดแดงอันนี้ไข่
เออ เออ
อันนี้มดแดง
เออเจะหงว่า
เอา ครับ <coughs> สวัสดีแฟนครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวผู้ตัวคนครับ <laughs> โอ้จักสิวางเลยเนาะ มาฮอดตรงนี้แล้วจนว่าป่านนี้แล้วก็แฟนคลับ FC ต่างๆ ที่อยากฮู้ว่าโอ้พ่อเฉยอยู่ไสจังไดแบบใด เอ้า
อยู่บ้านใดเฮืองใดก็บอกคนตัว
อยากฮู้อยากฮู้หลายก็สิบอกสิเปิดซะดอก ถึงมาถึงป่านนี้เนาะ ผมมิสเตอร์เฉยนี่ ชื่อจริงเสียงจริงนั่นคือ ชื่อนายคำเผยเด้อ นายคำเผย ดาวสาวะ เกิดอยู่ที่บ้านโนนกูตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนที่นี่ ก็ อยู่มาจนว่าถึงป่านนี้เส้นทางเข้าสู่ ในด้านศิลปินในด้านตลกในหยังนี่ก็ มันเริ่ม มาตั้งแต่ เป็นบ่าวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่ละ ขึ้นหลังควายบ่ได้คันขึ้นหลังควายเข้ามาบ้านโอ้ยร้องเพลงมา นั่นคือมันเป็นนิสัยเป็นสิ่งที่มันนี่มาแต่น้อยนะครับ แล้วก็ มาจนว่าถึงป่านนี้แหละครับ จังสิเว้าเจ็ดต่างๆที่นี่ฟังบาดนี้ ให้แนะนำคู่ชีวิตที่ได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาจนว่าถึงขณะนี้นะครับ คือแม่ดาวันครับ
จ้ะ
<laughs> แม่ดาวัน
ชื่อดาวันดาวสาวะนามสกุลเดิมวงศาพันธ์เด้แต่กี้ได้นำพัว
ครับ นามสกุล นามสกุลเด้
ก็เลยมาขึ้นนำผู้นี้เป็นดาวสาวะ
อวงศาพันธ์ นั่นคือลูก
ก็ได้อยู่นำกันมาตั้งแต่พศ แต่งงานกันแต่พศ 20 ก็มาได้ลูก
20 ครับ 20
ผู้ชายผู้หนึ่ง ก็
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
เออ
เดี๋ยวนี้อยู่ยากกับหลานแล้วละ
ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมา
เฮียนอยู่ซ่านนี่ละลูกเต้าเขาก็ไปทำงานเขาก็เอาลูกไว้ให้เลี้ยงก็เลี้ยงให้เขา
ครับ ครับ
ก็ถึงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู้เขาอยากเขากินเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า เฮ็ดอวนเฮ็ดงานเสริม
ครับ
ยามพอเราไปก็แม่ก็เฮ็ดถ่ายอยู่จั่งซี้ล่ะ
ก็ ครับ ครับ ก็เพราะว่าผู้หนึ่งดูแล งานทางบ้าน ผู้หนึ่งเดินทางไปหาเงินในช่วงมันหาได้เนาะ ก็บ่มีเฮ็ดอันอื่นเป็นเด้ ว่าเป็นหยังก็เป็นบ่ได้เพราะว่า ความรู้บ่มีหลายจบแค่ป.4 ป.4 คักเด้อครับนี่ป.4 ในยุคนั้นประถม4ในยุคนั้นนะครับ เลยบ่ได้ไปไสมาไสแต่ว่าพวกน้องพวกนุ่งตีหรือว่าพวกอ้ายพวกชายที่นี่เขามีโอกาสได้ร่ำได้เรียนบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้พ่อให้แม่ แต่กี้ก็โอ้เขาก็เป็นครูเป็น
เออ
นายไปอยู่พุ่นแล้ว
ลูกแม่นี่มีผู้เดียวว่าได้เป็น ข้าราชการนอกนั้นเพิ่นเป็นเบิด ผู้นี้เลยเลี้ยงควายตลอดชีวิต
แต่ว่าบาดนี้มาฮอด ตรงนี้ก่อนที่เข้าสู่ อันนี้พอมันก็เป็นไปตามวิถีชีวิตในช่วงนั้นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของบ้านโนนกูตำบลสวัสดีนี่ เป็นบ้านที่มี ศิลปิน คือมีคณะหมอลำ คนในยุคนั้นนี่ไผสิเข้าไปอยู่นำหมอลำหรือว่าคณะนั่นคณะนี้นี่โอ้ไปยากเลยครับ ไปยากหลาย หนึ่ง เพิ่นไปแล้วเพิ่นสิขึ้น เพิ่นแล้วเพิ่นสิรับบ่ ไปแล้ว ขึ้นคู่ขึ้นค่ายเท่าใดผู้ละ ค่าคู่ค่าย200 300แค่เงิน200 300ที่เพิ่นให้ขึ้นคู่ขึ้นค่ายนี่บ่มีเด้ครับมันเป็นเงินสมัยซุมื้อนี้มันสิเป็น พันเป็นหมื่นพุ่นเด้ครับ แต่ว่าก็ ผมก็บ่ได้ไปตรงนั้น แต่ว่านี่ความมักนี่คือ ลอยไป ลอยไปนำหมอลำ คือว่า รถเพิ่นสิออกนี่จองรถเพิ่น ไปจังซี่นะ ไปจนฮอดหม่องลำพุ่นหัวหน้าหมอลำนี่จังได๋ว่าเอาอ้ายนี่มาจังไดเด็กน้อยอ้ายนี่มาแบบใด <laughs> เด็กน้อยอ้ายนี่มาแบบใด โอ้ยก็มารถเอามันขึ้นตอนใดเพิ่นก็นี่แหละเอาก็แล้ว แต่ว่าบัดนี้สิ่งที่มัน พออยู่นำเพิ่นได้เพราะว่าเฮาเป็นคนขยันเขาอยาก ให้เฮ็ดหยังเฮ็ดเด้เอาลัง เอาลังนางเอกพระเอกขึ้นถึงหลังคามัดให้ดี เอาไปมัดฉากผูกฉาก เอาไปตั้งลำโพง ลำโพงบักอหยังลำโพงตะกี้เขาเอิ้นลำโพงอันนี้มันบ่มีตู้เด้ครับบ่มีตู้คือซุมื้อเดียวเคียงเสียงเคียง นั่นล่ะคือสิ่งที่ได้เฮ็ดร่วมกับเพิ่น อายุตั้งโดนนะครับ <coughs> อยู่เป็นปี
เขาเอิ้นหยังขอแต่กี้เอิ้นค้อนว้วยติ
เดี๋ยวนี้เขาเอิ้นคอนวอย ตะกี้เขาเอิ้นอันผู้คนใส่ ใส่บาดนี้
ค่อยพ่น
ความเป็น <laughs> พาด ในวงนั้นไผใส่ไปหยังก็ไปนั่นคือความฮักและก็บ่แม่นเพื่อแลก แล้วอยู่ตรงนั้นนะครับมันเป็นอัน นิสัยอันหนึ่งที่เห็นตรงนี้อยากซอยหลายครับ นี่ล่ะ ก็เลยเกิดความฮักของกลุ่มพีๆต่างๆที่เป็นนักแสดง ก็ภาษาก็เอิ้นหา เอ้า อ้ายไปไสอ้ายไปไส อยู่ต่อมาก็จนว่ามาฮอด ตอนมาอยู่นำอาจารย์ระเบียบวาทศิลป์ในยุคนั้นเพิ่นเป็นหมอลำ รถคันเดียวอยู่ครับ พ่อระเบียบ เป็น พ่อระเบียบสิเป็นพระเอก ในยุคนั้น แล้วก็มีแม่คิริบูลที่เป็นนางเอก แล้วก็ สำหรับตลก ในครูพ่อเบียบนั่นคือพระเอกต้องมีตลกเป็นครูกันไปย่ามไปย่ามมา คืออาจารย์มิสเตอร์ดอทนะครับ นี่แหละเป็นพระคุณที่สุด สำหรับอาจารย์มิสเตอร์ดอทนี่ ผมถือว่าเป็นไอดอลของผม ผมสิเบิ่งการละเล่นของเพิ่นนี่อยู่ตลอดจนว่า ลบอยู่สากนะมันเป็นภาษาเด้ เป็นภาษาก็เบิ่งอยู่หั่น ด้วยความคุณ ตรงนี้ บ่หลับบ่นอน ทางอาจารย์เพิ่นก็เอา บักห่านี่บ่หลับบ่นอน ใส่หยังก็ได้ไปตอนนี้มันก็ไป ความสนใจที่นี่เด้ ขั้นตอนโศกที่พระเอกนางเอกเพิ่นขับกันออกจากเมืองนางเอกล่ำขึ้นให้ โศกกุมมารพอมาพ่อ เพิ่นเล่นบทด้วยกันให้ ผมก็ให้จนว่าน้ำตาออกผู้ใดโยนยกข้างฉากครับ นี่คือความสนใจ อยู่ต่อมา อาจารย์มิสเตอร์ดอทนี่ล่ะ เพิ่นดึงออกไปจากฉากนั่นแหละ จากฉากโดยที่บ่มีการแต่งเนื้อแต่งตัวบ่หยังเลยผมกัน ดึงฉากนั่นอยู่ซื่อแต่ว่า พระเอกคือพ่อเบียบเพิ่นว่าห้วย ผู้ใดทำผิด ไป จับมันมา มิสเตอร์ดอทว่า ใส่ เอาพ่อเบียบใส่ว่าไปจับคนมาว่าซั่นว่า โทษโทษโทษมาสร้างเหตุ ให้กูแตกแต่แล่นมั่งกับลูกกับเมียปานนี้ถ้ามิสเตอร์ดอทมาดึงเอาผมไปครับ ดึงเอาออกไปเรา เอา ดึงอ้ายนี่มาหยัง เอ้า คุณ คือว่าให้ไปเอาคนมา เอ้า <laughs> เอาคนก็เอาผู้เขาไปทำผิด ต่อบ้านเมืองพุ้น ไปดึงบักเสยมาหยัง <laughs> นี่คือจุดแรก ที่ได้ ออกไปโดยปริยายโดยที่บ่มีการ เตรียมตัวหยังกันเพิ่นก็บ่มากระซิบว่ากูสิมาเอามึงจังซั่นสิไปเด้อให้มึงวางซั่นสิเพิ่นบ่ เพียงแค่เฮาออกไปซ้ำนั้น ตัวนี้ก็แล้วไปละแล้วไปแต่ว่ามันเป็นความประทับใจของคนล่ะนะครับที่มันมีการกำลังโศกกำลังเศร้าอยู่ยังมีตัวบทตลกแทรกนี่คือ มิสเตอร์ดอทเล่าเฮ็ดนะเล่าทำมา มันเลยได้อยู่ตลอดเอาไปมาผมได้เป็นตัวนี้ประจำเป็นตัวนี้ประจำจนว่ามึงอย่าหลับอย่านอนเด้อ <laughs> มึงก็ถือใจแล้วเนาะ อยู่นำเพิ่นตัวละครับจัก ประมาณจักห้วย เป็นปีจนว่าสิ้นฤดูกาล ฤดูกาลหนึ่งนี่คือ กลับไปแค่ฮอดสงกรานต์เท่านั้นครับ จากเดือนที่เป็นบุญกฐิน พอออกพรรษาเนี่ยหมอลำสิมีงานอยู่ตลอดไป9 วัน 10 วันบ้างหรือว่า4 วัน 5 วันบ้าง แล้วก็พักไปนะในระยะนั้นเนาะ เพราะว่าแต่ละงานนี่ <coughs> เป็นงานที่ เจ้าภาพจ้างทั้งนั้นครับ เพราะว่าบ่แพงกันเลยในยุคนั้นหมอลำก็ประมาณจัก ถ้านี่ก็ 4,000 5,000 ไปหาหมื่นนี่ยากครับ คณะระเบียบผมเคยได้ไปนำเพิ่นอยู่ปีหนึ่งที่ไปเอาเงิน 9,000บ่แม่นเงินหมื่น 9,000แต่ว่าต้องได้ลำอยู่2 คืน อยู่ที่บ้านหน้าตาจง อำเภอชาติการ จังหวัดพิษณุโลก สมัยนั้นการเดินทางใน2 มื้อ 2 คืนครับ จังฮอดเพิ่น คือเดินทางแต่มื้อนี้ แล้วก็ต้อง นอนทางไปกลางคืนล่ะ นอนนำรถเพราะว่ารถเดินทางคืนตื่น ขึ้นสอดแจ้งนั่น พูน อยู่อำเภอวังทอง แล้วก็ฮอดตอนบ่ายจังฮอดบ้านเพิ่นจังซี่ครับ ในยุคนั้นการเดินทางมันบ่คือซุมื้อเนาะโพูนแล่นลงลำนาลาย ขึ้นใส่ ตาชี ขึ้นไป ไป ห่วยบ่อนไปตาขี้ ขึ้นไซลำนาลายไปเพชรบูรณ์ แต่ว่าบ่อนเพชรบูรณ์ไปฮอดหนองไผ่นี่มันขึ้นเขาลั่งนะครับเดี๋ยวนี้เขาเอิ้นเขาลั่งนะ ไปสอดอำเภอ วังทอง นี่เงิน 8,000 ครับ2 คืนไปเล่นอยู่หันจังใดของเพิ่นในยุคนั้น นี่คือความลำบากลำบนตรงนั้น อยู่ต่อมาก็จัง นี่ล่ะนั่นล่ะ <coughs> นี่ก็จัง <coughs> เลื่อยมาหาตรงนี้ปั๊บ บาดนี้คำว่ามิสเตอร์เฉยนี่มันมาจังไดจังว่ามิสเตอร์เฉย เนี่ยลำอันดับแรกนี่ที่ได้เล่นเป็นตัวเป็นตนของ ช่วงที่ไปกับ พอ สำริดไทยราชนี่ ใส่ชื่อเจ้าของว่าบักคอด บักคอดหมายถึงว่า เขาก็มีคอร์ดอันนึงถือออกไป มึงสิว่าอะไรซื้อคอร์ด เอาคอร์ดไปเลยเอานี่คอร์ดอมป้อมนั่นนี่คอร์ดยังนั่นเอายังก็สร้างคอร์ดก็แล้วกันโอ้จังสินะ นั่นคือ แต่ว่าคำว่าหาลางคนก็แซ่ชื่อว่าไผ มึงซื้อหยัง ซื้อไผ บอกกะเธอซื้อมึงนั่นล่ะ เอาหังว่าไผ บอกกูถามมึงนั่นบัก มันไผอันซื้อว่าจังไดเอาหังว่าซื้อไผ เอาจนมา ซื้อซะมูนี่คือในยุคนั้นนะครับ วันนี้คำว่ามิสเตอร์เฉยนี่ อาจารย์มิสเตอร์ดอนเป็นผู้ตั้งให้ เพราะว่าเล่าว่าเฮ็ดหยังมันก็เฉยๆผมจึงได้มาตอนมาลองมาล่ำเปิดจากเปิดหนังผมก็ ให้เพื่อนนั่นแหละ พักลักจำจากเพื่อน มาเว้า ผมซื้อมิสเตอร์เฉย เพราะว่า เป็น เกิดมาก็เกิดมาเฉยๆ ใหญ่ก็ใหญ่เฉยๆ กินข้าวก็กินเฉยๆ ย่างไปนำทางรถต่ำผมก็ยังเฉยๆอยู่ แต่ว่าคันพ่อ ผู้ยิ่งแก้ผ้า อันนี้บ่เคยเฉย <laughs> นี่คือจุดขายอันหนึ่งที่มันเป็นลักษณะหักมุมนะครับ บัดนี้ไอ้ความเว้าเปิดตัวในยุคนั้นคือ ตลกนี่ก็ได้เปิดตัวน้ำเขาได้เปิดตัวแล้วก็ไปเสนอตัวจากตรงนี้ว่าเจ้าของไปจังไดมาจังไดนะ ก็คำว่ามิสเตอร์เนี่ยก็ แม่นนี่ก็แปลมาก็คือนายแหละเนาะ นายเฉยนั่นแหละ อันพอดอดก็นายดอดนั่นแหละแต่ว่าอยากให้ยิ่งใหญ่อย่างน้อยก็คือมิสเตอร์ เว้าแบบฝรั่งนะคือ เรียกแบบ ฝรั่ง บัดนี้มาภูมิใจอีกอย่างหนึ่งคือ <coughs> ที่พอดอดเล่า ว่า <coughs> เล่าเคยนี่ ตลกมันเกิดขึ้นหลายเด้อครับไผกันนั่นไผกันนี่ ขึ้นมาคำนำหน้าอีหยังจังซั่นจังซี่มันไผก็อยากเฮ็ดคือเป็นจุดเด่นของเจ้าของเนาะ ไผสิว่านำหน้านั่นนั่นนั่นก็หยังก็สร้าง <coughs> แต่ว่าคำมิสเตอร์นี่ คำว่ามิสเตอร์ออกหน้านี่กูใส่บักเฉยผู้เดียวเด้อ นี่ครับ เป็นหม่องจุดสนจุดที่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้ผมก็เลยใส่ชื่อแทนตัวมากเป็นมิสเตอร์เฉย จนมาฮอดได้มีโอกาสได้ร่วมกับ ซุปเปอร์ยาว แต่กี้ก็ยาวยาวซื่อล่ะ แต่ว่ากัน ความนำหน้าซุปเปอร์นี่คือยิ่งใหญ่แม่นบ่ครับ ยิ่งใหญ่ผู้ตลกยิ่งใหญ่ล่ะซุปเปอร์ เพิ่นก็เลยเป็นซุปเปอร์ยาว บาดนี้พอดีมีโอกาสได้มาร่วมงานกันกับ ซุปเปอร์ยาวมันก็เลยเป็นความคล้องจองระหว่างสื่อสองคนเป็นจุด เป็นประกายที่คนจำได้จื่อง่าย คือ ซุปเปอร์ยาวมิสเตอร์เฉยเนี่ย นะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าสองคนนี่ได้ เว้ากันขึ้น ในเวที ไอ้นี่กันโท ถือว่าสุดยอด ของ การ ชมของท่านผู้ชมในยุคนั้นนะครับในยุคที่นี้แล้วก็เคยร่วมงานเพิ่นในด้านหมอลำอยู่นำกันคือหนึ่ง อยู่นำคณะอุดมศิลป์ สอง อยู่คณะ วานิชสามอยู่คณะรัตนศิลป์ นี่แหละ ที่ร่วมกันในช่วงของเป็นการเป็นหมอลำ กับซุปเปอร์ยาวในด้านหมอลำนะ แต่ว่าบาดพ่อหลังจากที่มัน ไปอยู่นำปฐมเพิ่นดังหลายซุปเปอร์ยาวมันก็เลยบ่เคยมีโอกาสได้พ้อกัน ได้มาพ้อกันร่วมงานกันอยู่ ที่เป็นตลกโฆษกบ้านพระธรรมใจนี่แหละ ช่วงนั้น อันนี้ก็ มาฮอดส่ำนี้ซะก่อนเนาะ วกมาทางอีแม่บ้านที่ผมก็ไปจังซี่ล่ะเล่าอยู่จังได
อยู่แบบลำบาก
นั่น
เฮ็ดงานท่าผัวเนาะ
ครับ บ่ บ่แม่น
ไถไร่ไถนาแต่กี้เพิ่นก็ไถควาย
บ่แม่นคนธรรมดาเลยครับ
ตื่นขึ้นผัวบ่อยู่ก็เอาควายออกไปก็ไปไถนา ต่อจากไถควายมาก็มามีรถไถเดินตาม รถไถเดินตามแม่ก็ไถเป็น
<laughs>
ติดเป็นไถเป็นได้หมด พี่อะคนอยู่หน้าต่ำๆพี่แล่นขึ้นไปว่ามันไผไถนาอิหยัง
ครับ
เดี๋ยวไปบ่แม่นพ่อเฒ่าเผย พอขึ้นไปแล้วแม่นแม่หวันเป็นผู้ไถ พ่อใหญ่นั่นถึงนางลงป๊าด แม่ยิ่งอีหยังมาเจงหายเจงขาด บ่เจงจังใดในเมื่อผัวบ่อยู่เฮาก็ต้องได้เฮ็ดเอา เฮ็ดหมดซุแนว กู้ข้าวตอกเหน็บแอวเฮ็ดได้ ตีเขาตั้งฮอดเป็นฮอดล้อมเขา เฮ็ดได้หมดซุแนวเวียกพ่อชายเฮ็ดเป็นหมด
คือ ความจำเป็นที่เราต้องรับนะครับ
มันเลยเป็นความเคยชินของเจ้าของผู้นี้มาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น แม่ก็เป็นผู้ไปเฮ็ดให้ เฮ็ดเอาหมด จำว่าเฮ็ดเวียกบ่เป็นนี่
อืม <coughs>
เฮ็ดหยังให้ก็บ่มีแนวถูกหูถูกตาล่ะเพราะว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกปานใดเพราะว่าเพิ่นมีแต่ไปเพิ่นเลยบ่รู้จักหยัง
อืม อืม แม่นตรงนี้ก็
เลยมีแต่แม่เป็นผู้ลำบากอยู่ผู้เดียวท่าอยู่ทางพี้
โอ้ ยอมรับ ยอมรับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนนี่มักอยากรู้จักเรื่องผู้อื่นแม่นบ่ครับ จักไปนี่ แม่เอามิสเตอร์เฉยไสน้อเมียเจ้า เรียนเป็นแนวใด หมอลำ ก็เลยว่าเอ้าบ่มีเมียเป็นหมอลำตัว เด้ครับ บ่มีเมียเป็นหมอลำตัวเมียอยู่บ้านพู้นแหล้วเป็นหมอลำ นี่ล่ะ นี่อีกอันเป็นอย่างหนึ่ง ที่ผมก็บ่เคยกระทำในตรงนี้ <laughs> ของในอาชีพนี้นะครับ ถึงว่าสิ สดสวยงดงามหยังก็โอ้ธรรมดาเป็นถือว่าธรรมดามาโอ้พี่น้องป้องไปตัวนี่คือนี่ เพราะว่าเหลือโตนผู้เพิ่นอยู่เบื้องหลังทางหลังอยู่พี่ ผมก็เลยว่า แม่วันเราก็เฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ แทนใจที่เจ้าของไปนี่ด้วยความสบายใจเอ้า ไปแล้วกลับเมื่อนี่ พอดีลากับเขาแล้ว เพราะว่ามันเวลา การแสดงนี่มันอยู่กับคาบตรงนี้เลยครับคาบตรงที่ว่า ยามเก็บเกี่ยว บุญกฐินหรือว่าออกพรรษามันเริ่มไปแล้วเด้งาน เริ่มไปแล้วไปบุญกฐินบ้านนั่นบ้านนี้ แต่ว่าก่อน บุญกฐินนี่ได้ดำนานั่น ได้อยู่ แต่ว่าก็ ความที่บ่เคยเฮ็ดเคยทำนี่ล่ะ อันหนึ่งมันก็เลยบ่คล่องบ่แคล่ว เราก็ศูนย์แหละมาขอสิใจ โอ้ก็ดีอยู่
ได้ฉายา หน้าแล้งตานมาหน้านาตานหนี
<coughs>
<chuckles>
แม่นางก็ที่มาตรงนี้ นาแล้งตานมา
แม่น
นาหน้าตานหนี
หน้าแล้งนี่คือมันบ่มีแนวเฮ็ดเด้มันแล้ง พอฝนตกมานี่ฮือเกี่ยวของที่ตานกันนี้เด้บัด <chuckles> เลยได้ฉายา หน้าแล้งตานมาหน้านาตานหนี <chuckles> แต่บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
มันเข้าควบกับอันสโลกอันหนึ่งผู้เฒ่าเว้าสโลกอันลูกเขยนะ ลูกเขยสิว่าบ่ดีก็สร้างหรือว่าดีก็เฮ็ดหยังมันเป็นลักษณะเพิ่นว่า อันคันเฮ็ดให้ บ่ไล่ก็สิหนี เฮ็ดนาบ่ป๋าก็สิฮ้าง เขาขึ้นเล่าพอเว้าขึ้นมา นี่คนซุ่มแบบ <laughs> คนซุ่มแบบนี้บ่เข้าสโลก กันยามเฮ็ดไร่นี่บ่ไล่กันถูเว้ากับเมียศูนย์แล้วสิป๋าสิไปแล้วล่ะ กันยามเฮ็ดไร่เด้ อยากให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไล่หนีนะ เฮ็ดไร่บ่ไล่ก็สิหนี อะไรบ่ไล่ก็หาขูทางผิดสิไปล่ะแต่ว่าพอเฮ็ดไร่แล้วมาเด้ <laughs> เพิ่นผู้นี้ บาดนั้นยามมาฮอดเฮ็ดนา บ่ป๋าก็สิห่างเลยบาดนี้ บ่ป๋ากูก็สิป๋ามึงนี่นะ เขาคือเล่าพอเว้าขึ้นมา <laughs> มันเป็นจังซั่นซะมันเป็นเขาสโลกตรงนั้นซะครับ เอากะ มาเฮ็ด มาถึงกันถึงบ้านนี้เนาะครับ อายุกะ อายุปีนี้มันเขามัน68ครับปี2565ป่ะครับ65เป็นปีอายุ68ปีพอดีนะครับ แม่วันเล่าก็ได้ เท่าไหร่
65แล้ว
65 65ปีเราเกิดพ.ศ. 2500นี่คือ กันห้าจะคู่อยากหยังกะ ติดตาม นะเด้อในช่องของซุปเปอร์ยาวชะนั่น ที่ร่วมเฮ็ดกันนำกันกับเพิ่น กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบื้องหลังของ ซุ่มมือถือไม้ไฟส่องหน้า ความลำบากยากจนมีครับ <coughs> บ่แม่นสินี่ เสมอไป แต่ก็ผู้เพิ่นร่ำรวยก็เป็นบุญของเพิ่นหลายที่เพิ่นนี่ก็บ่ได้นี่เพิ่นดอกเพราะว่า วาสนาชะตาเฮามาซ้ำนี่เนาะ คันรวยมันรวยพอแห้งแล้วละหาลางเที่ยถึงได้ตัดสินใจป่านนี้เลยครับ แต่ว่าทางอยากบอกพี่น้อง ในเรื่องการทำมาหากินหรือเรื่องร่ำเรื่องรวยนี่ ก็อยากบอกว่าหนึ่งคันอยากรวยดิ ให้ซื้อลอตเตอรี่เด้อครับ แต่ว่าต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเด้คันซื้อบ่ถูกนี่บ่มีทางดอกครับ <laughs> เท่านั้นล่ะ เอามาซ้ำนี่ซะก่อนเนาะเดี๋ยว ค่อยอยาก ไข่มดแดง ไปหาเลยเด้อ
ไปหาไส
เดี๋ยวนี้เดือน 4เด้เอา
มันฮ้อนก็ดอไผสิไป
บ่นานี่เดือน4เดือน4เดือน5ไข่มดแดงมันกำลังสิ ไปนะเด้อ ไป เดี๋ยวพอดี บอกพี่บอกน้องว่าเจ้าไปหาไข่มดแดงมาแล้วล่ะ จัง บาดมันจังไม่กินน้ำกันครับไข่มดแดงแม่วันที่ไปหานี่ เอา
สาวก็พรมีเดี๋ยวไปยืมเพิ่นก่อน
ครับ นี่แหละคือ ยังเรากะยังไงเล่านี่ ห้าลังเทือนี่ ห้วย ยังกินนี่ผมหูจักแต่อยู่น้ำถ้วย แต่ว่าดีอย่างเดียวคือเจ้าของก็เป็นคู่กินงานอยู่ดอกไข่อยู่มีอย่างอยู่หันก็กินโลด <laughs> ครับ เอาละพ่อแม่พี่น้องกะจัง อันนี้กันเนาะเดี๋ยวถ้า กินไข่มดแดงน้ำ รอทา ข้าวเดียว ได้วันละเจียงอยู่ดอกเลี้ยงนี่ เลี้ยงอันนี้ไข่มดแดง ยิ่งแล้วว่าน้องสาวเพิ่นลงจากโคกไว้บูเดี๋ยวนี้ เพิ่นเป็นมัก หากินของ ป้าของอย่างซุมมื้อนี้ดีแต่ว่าแนวมื้อนี้ก็ได้กินแต่นาที่มีเนาะ เอาผู้ใดไว้มาเอาได้บ่
เออ
เอาได้บ่ล่ะได้บ่
ได้
ฮะ
ได้
เอามาไข่มดแดงพี่น้อง
เออเอาดิไข่มดแดงเขาไปแย่มาแต่หมู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้
เขาเลยเฝ้ามาเอาเฝ้ามาให้เจ้านี่เอานี่
ไข่มดแดง ไข่มดแดงที่พี่น้องสิได้กินฮะ
เอา
แม่ง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
มดแดงไข่
มดแดงมดแดงไข่เอาใส่ไข่
เออนี่มีหอดแม่เป้ง
ใส่ไข่มัน
กันนั่นเด้ไข่
ฮะ
กันนี่เด้ไข่
นี่ไข่
แม่น
ไข่มดแดงอันนี้ไข่
เออ เออ
อันนี้มดแดง
เออแต่ของว่าไข่มดแดงเนาะ
เอาห้วย กูสิฆ่า
เขาต้องมาตามนั่นตัวถูกบ่ซั่น
กูสิฆ่า กูสิฆ่าเท่านี้ก็นะ ว่าหามาสั่งให้เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวปานนี้เถอะเหรอ ไข่มดแดงที่มันไข่ขาวๆว่าสวนนะอันนี้มันโตมดแด
เอา
ง
มันมีจังสีก็มาจังสีแล้วก็โจกเอานี่หน้าบ้านเขานี่
โอ้ยเนาะ
กะมดแดงกันไข่ก็ว่ามันเฮ็ดจังสีมาเนาะก็มาจังสีตัว
สางบ่ มดแดงก็สร้างบ่ยองข้อมันเนาะ
<laughs> จักว่ามันยองหยังเนี่ยแล้ว
โอ้ยไข่กับไข่ผดครับเอาจัง ไป เดี๋ยวกินกันในเรื่องไข่มดแดงนะครับ อันนี้คือ ความหยอกเย้า กระเซ้าแย่กันระหว่าง ครอบครัวหาลังเทือกับอารมณ์ตรงนี้ ก็เฮ็ดให้หมู่เฮาได้นี่กันอยู่เด้นะครับแบบที่ว่าความ หยังล่ะเที่ยหนึ่ง เราจมอยู่ผู้เดียว จะจมว่าได้ก็เท่า อารมณ์มันร่มให้ร่มขาดแท้อย่างเทื่อน ค่อยว่าลมตาคนหลายใจอันนี้ล่ะคือ สิ่ง ที่เฮ็ดให้ครอบครัวเฮาห่างเทื่อมันก็ คลายความเครียดตึงเครียดกับนี่ กับชีวิตครับ เอา บัดนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะหามีอันนี้เทื่อหน้าเทื่อรุ่นก็จังสิมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องอีกก็ขอให้ FC ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ต่างๆของช่องซุปเปอร์ยาวฉะนั้นให้ จากทั้งอยู่ในเมืองไทยและก็อยู่ในต่างประเทศแล้วก็ทุกคนที่มีมือถือมีมือ
ถือ อย่าให้มันฟิว
มันฟิวเนาะ
ถือ
มือถือ
เออ
มือถือ แล้วก็กด YouTube
เออ
ช่องซุปเปอร์ยาวชาแนล ก็ให้มีความสุขความเจริญ สำเร็จในหน้าที่การงาน คิดบ่พอได้ก็ให้ได้คิดบ่พอมีก็ให้มีทำบ่พอได้ก็ให้ได้ทำบ่พอมีก็ให้มีให้
ถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่น
โชคดีตลอด โชคดีตลอดไปสุขุทุกคน เด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ